สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ พักเที่ยงกินข้าวนะคะ
เอาของเขาไป
ดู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 
ตำโคตรส้มตำตำโคตรมะละกอ จองอยู่แล้ว
โอ้เบิ่งที่เราได้ตอนเดียวไอ้เสือกับแยง
ดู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 กับข้าวดูกับข้าว
กินซอยเนี่ยเอาแต่เส้นนี้เนื้อ
ดูกับข้าวมื้อเที่ยงนะคะ โอ้โห
เปียก
รีวิวเสือรีวิว
เปียก
อร่อย
ส้มตำส้มตำอืม
อืมได้แล้ว
น่าจะเผ็ด
กับข้าวนะคะ
น่าจะเผ็ด
กับข้าวนะคะอ้าม
ป้าที่บ้านอ่ะจะพาเสือไปรีวิวปลาเผา
โอ้
ที่ไหน
คนมาจ้างค่อย
โอ้
ไปสิเดี๋ยวหนูไปด้วย
เออเปรี้ยวไปด้วย
ประกันพรุ่ง
อ้าวหนูก็ไปด้วยอ้าว
เสือผัดประกันพรุ่งผัดวันประกันพรุ่ง
โอ้ ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
อันนี้คือบักอะไรนะหมักต้องเหรอ
มาไม่ได้เสร็จจากนาค่ะ พักเบรกนะคะ กินเที่ยงนะคะ พักเบรกกินเที่ยงก้าวเที่ยงกันนะคะโอ้ยกับข้าวก็แซ่บหลายแซ่บหลายเด้อพี่น้องเด้อ
อยากกินตำส้มสักจุ่มสองจุ่ม
มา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 
ต้องจ่าเด้อ
อืมอืม
ร้านไหนครับ
ปาดาตั้งนู้นเลยจะได้เห็นเหมือนเพื่อน
ร้านไหน
ไม่เป็นไร
โน้นเห็นหลวงปู่
เปใหญ่
อืม
เอาแบบนี้แหละ จะได้หลาย ๆ มุม
อืม
จะได้หลาย ๆ มุม
เป็นเพชรเลยป่ะ
อืม
สุดยอดเลยร้านนี้
งั้นลองกินกับผักบุ้งยาวดูดิ
โอ้ผักบุ้งก็ยอดใหญ่แท้
อืม
แกงส้มก็อร่อย
แกงเลียโพ
จ้าแดงเหลืองแดงโอ้โห
พี่แม่เนี่ยไม่กินหรอ
นั่นนะเก้าอี้นะเก้าอี้นะเก้าอี้น้อย
กินกับข้าวปิ้งกินได้แล้วกันมากกินเอากินเอา
ก๋วยเตี๋ยวก็เหลือสองถุงเหรอวะ
ยาไม่ลองกินส้มตำนักคำเหรอ
ลุงกับอันนั้นลุงกับบักมือเขาดำหน้าอยู่กันไป
กินปุ๊บเข้าโรงพยาบาลปั๊บเลย
ร้องไห้เลยเนี่ย
ไม่ร้องหรอกแต่ว่าเข้าโรงพยาบาล
จ้า
พอที่เสือก็ได้พาไป
นี่ไงเวลา
พ่อ
แล้วได้คุยนั่งกันเลย
พี่เสือกับจาน่ะนั่ง
เรายืนเราไม่นั่งเราตูดเปียกเราตูดเปียกเราไม่นั่ง
เอาไว้เลย
เปียกเหมือนกัน
เอาไปเลย
เอาเสือยืนบ่
อืมเขาตูดเปียก
เอาเขามาเขามา
แล้วนั่งเลย
เออ นั่นแหละเอาพอดีห้ามโหมัน
พอดีเอาเลยตามบายตามบาย
เพราะเผ็ด
เฮ้ยแบบนี้
เส้นตกจะหกปะ
อืม
แบบนี้ละแซ่บแซ่บแซ่บหลายแซ่บหลาย
กันเราไปกินนะอีหมิง มาเอามาใกล้นะกันเราไป
ไปกิน
อีหมิงก่อนแล้ว
เลย
เดี๋ยวมันมา
อ๋อ
ไป
ต้องมาหุงอาหาร
เออเอาเสื้อนั่นนี่ละเสื้อกระเจาะนั่นนี่
มีน้อยเอาไหมข้าวผัดมีน้อย
ให้เวนโดม
อืม
มีกินข้าวผัดไม่ได้ไหม
อืม
เอามาแบ่งนะแบ่งให้มันนะ
ยาผักนะ
ไม่เอา
ส้มตำที่ว่าเผ็ดเจอตำกระท้อนเข้าไป ยิ่งกว่าอีกสามเท่า
กินทั้งส้มตำกินทั้งตำกระท้อนเลยบอกพร้อมกันเลย
ไม่ได้แล้วเผ็ด
แบ่งอีแม่มันไม่เลิกอีมันมันพูดเดียว
มันละพออยู่
บอกพอ
แล้วเบิ่งมันเลยละเอียด
มีอีมิวนะมันมีพ่อ
เสื้อไฟขนาดละมันกินข้าวแล้ว
มันกินข้าว
เอาไก่พี่ก็ได้เอาไก่อีกตอนนึงนั่น
เอาไก่ต้นนึงเอามัน
อืมนั่นแหละ
ยกเส้นคือบอกใช่ไหม
บอกมันบอกมันบ่มัก
มันบะมากเหรอ
มา
กินขนาดมันกินหลาย
จัด
นายาเขาไปตอบเมลกินคนเดียวนะ
เออไปไปกันข้าวคือติบข้าวคือเบาเดี๋ยวมาเอาถุงนึงข้าวอย่าไปอื่น
เอาให้เอาไป
เอาข้าวถุงนึงนะคะข้าวเหนียวนะ
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
ถุงหนึ่งเห็นบอกคือติบข้าวคือ
พอไหมพอไหมถุง
มันไม่กี่หลาย
ปูในถ้วยใหญ่อยู่
มีอยู่ถ้วยนึงไอ้เปรี้ยวเอามาถิ่มเลย
กระดาษ
แล้วกองจานถ้วยไม่ได้
กดเต้นให้หน่อยปุ๊บจะดึงกดอีกข้างบนเออเขาใส่นั่นน้อยไงเขาใส่
น้ำมัน
น้ำมันเจียวน้อยต้องใส่เยอะ
ตามไปตามมันเด้อมัน
ตาค่อยดีนะ
ดีเลย
ไปกินเยอะ
ไว้ฮะ
ก๋วยเตี๋ยวนะมัน
มันไม่อยากกับข้าวแบบนี้เลย
นี่ไม่ใช่ขยะ
ครับเหรอลืมไป
ไม่เป็นไรเขาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ใช่ขยะมันอ้อมกันเบบเลย
เอาไม่มีที่วาง
เอามาวางนี่เลย
อืม
นี่อย่างมันหัวบ่
หัวหัวเหรอ
อืมอืม แน่นอน
เขาเกลือไม่เนาะ
เดี๋ยวไปไหนนะ
เดี๋ยวไม่ไหวเดี๋ยวไม่ไหว
ครับแล้ว
ตำกระท้อนอร่อยมาก
เส้น
มันต้องกินข้าวอิ่มแล้วก็กินตำกระท้อน
บอก
เขาแยกให้เป็นหมดเปรี้ยวเองขนม
ใส่เส้นเยอะๆพี่ไม่เผ็ดเออ
เมียน้อย คนสวย คนน่ารัก
เขาบอกว่าเขาไม่เข้าเอ้ยเขาไม่ลงแล้วนะบ่ายนะ
เมียนป้าปูอยากกินน้ำจังเลยเอาให้หน่อยในตู้เย็น
ไม่ลงนาแล้วตอนบ่าย
จริงเหรอไม่อยากจะเชื่อ
เข็ดแล้ว
จริงเหรอมิน
ลงไหมตกลง
ไปว่าเขา
ลงนาไหมตอนบ่ายลงไหม
ก่อนหมู่ไปว่าเขาจะลงก่อนหมู่
เมียนไปไปเรื่อยๆเอาน้ำมาเถอะแต่ลงไปเอาใส่ชุดนี้เด้อชุดนั้นนะคงจะได้ทิ้ง
เก่า
เมียนขอไปแอนด้วย
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวงวดนี้ค่อยถูกหวยก็จะเอาตู้เย็นมาลงบ้านพี่แอน
ฮะ
ค่อยถูกหวยก็จะเอาตู้เย็นมาลงบ้านเจ้า
มาลงบ้านก่อนยังไง
บุฟเฟ่ใครอยากกินใครอยากใช้ใช้เลย
อ๋อ
เดี๋ยวก็จากค่าไฟลง
ทำแล้วกับพี่แอน
อ้าว
เอ๊ะมันยังไงนะ
ตาดีใจเนาะเมื่อกี้เนาะเกือบจะโอ้ป้าชาวบ้านใจดีมากเลยนะ
เอาจริงๆก็ถูกหวยอ่ะ
อืม
ถูกเท่าไหร่
จะถามจริงซื้อกี่ใบแล้วลอตเตอรี่
อันไหนหลอดมีน้อยอยู่ไหน ไหนของหนูอยู่ไหนมีน้อย
อ้าว
อันนี้เหรอ
มินในน้ำป้าแอนเหรอลูก
อันให้เป็น
ตายป้าดา ซื้อกล้องทีหลังหนูทำไมเป็นแบบนี้
เออมันก็เป็นแบบนั้นแล้วมันของไฟมันลุยอย่างวะมันดำมันด
มันไม่ได้ดำหรอก ภาพอะจออะไม่แต่แบบ
ำมันไม่สวยแบบ
บ่ใสบ่
อืมมันเป็นแบบ
เราเท่าไหร่แล้วพอแล้ว
ทีมกันเสื้อป้าที่ทีมกันเสื้อมันจะไปใส่ครับทีมทีมกันลองนะ
เราเห็นไหมเนี่ย
ต้องติดทีมใส่ธรรมดา
ขอบคุณค่ะ
ใส่ตาม
ขอบคุณเจ้าภาพ
มันหลอกมันหลายมันไฟอัน
ทีมยูทูบดำนาเนาะขอให้
เอามาให้เลย
เจริญเจริญนะป้าเด้อสวัสดีค่ะ
กินยิ่งเผ็ดยิ่งกินยิ่งแซ่บไม่ได้อิ่มอะไรนะอิ่มน้
เนาะ
พี่เสือเป็นไรไม่ต้องคิดถึงหนู
เออ
โอ้ยอายโอ้ย
ยิ่งหยุดยิ่งเผ็ดต้องไม่หยุด
เออ
มากินอีกพี่เสือ
ต้องมาหยุดต้องมากินต่อ
เข้าปานในการ
ำไหนลูก กินไอติมมาจากไหน
อันนี้ได้สั่งไหมว่าเผ็ดหรือว่ามาตรฐานเขา
มาตรฐาน
ซื้อมาจากไหนคะ
แต่ความจริงก็เห็นแต่เสือกินแต่เส้นนะ
บ้านด้วยนะโอเค
ไม่น่าเผ็ด
จะลงไหมเนี่ยตอนบ่ายเนี่ย
ไอ้เสือเราไม่กิน
ลงเหรอ ลงไปดำนาเหรอ อ๋อตอนบ่ายไม่ลงเพราะว่ามันร้อน
กรอบ
โอ้ฉลาด
มันไม่ลง ตอนบ่ายลงนะตอนบ่ายลงปุ๊บ
ที่ใดตอน
แซ่บแบบตำบักหุ่ง
แซ่บเลย
กินอมยิ้มอมยิ้ม ทีนี้ก็ขอบคุณเจ้าภาพ กินเลี้ยง
เออ
ไม่ได้เดี๋ยวกินมันไม่แห้งเนี่ยบุบบับบุบบับเข้าไปโลกบอกทำไปบุบบับบุบบับเลยบอกเออกินยำยำยำคือข่อย
เรายำเนี่ย
เอาเอาอย่างนี้เลยเหรอลูก
เธอเอาผักอันนี้ลงอ่ะ
หนูง่วงนอน
มันอยู่ในถาดไง
สมัยตะกี้เขาซื้อกับปูนาแซ่บกว่านี้
กินมาพูดมันก็ย่อยเลย
เรียกน้อยร้านนี้หลายเนาะ
น้ำจิ้มเนี่ยอร่อย อร่อยไหม
มันจิ้มไก่
เออน้ำจิ้มไก่
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
น่าละ
ลงมาโซ่
เวลาเป็นมือหนู
คุณอย่าไปโซ่กัน
มีเกลือ
อย่าอ้างกัน
แค่เผ็ด
ฮะ
เกลือค่ะเกลือเผ็ดได้ดี
อันนี้เหรอ
อืมมันดูดความเผ็ด
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
จ้า
ปลา
มีน้อยกินไก่ลูก
ได้คุยกัน
ดูดเลยเอาปูมาดูดเลย จัดเลยแอน
อืมเค็ม
แซ่บแซ่บแซ่บหลายค่ะ
เวลากินข้าวไม่หมด